สวัสดีครับ ผมเพียวนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกสองคน คนแรกชื่อ
ต้นน้ำครับ
คนที่สอง
ไททันครับ
โอเค
หรือเรียกไททันสั้นๆว่าไอหลังนะครับ
<laughs>
ไอ ไอที่อยู่ในวันสามอ่ะโคตรใจร้ายเลย
ต้นน้ำไอ้ต้นน้ำ
ดีจะตาย
ใจเกเรต้นน้ำใจเกเร
I trained myself for this on Bermuda.
ไม่ไม่ ต้นน้ำพูดจริงอ่ะ
ไอ้น้ำใจเกเร
ไม่ น้ำ
ไปตรงนั้น
ตอกสัก เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย มันสุกเราตอกอีกคลิป
อ๋อ แปลงร่างเป็น
เราแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
ร่างยมทูต ไอ้น้ำอย่าพูดว่าสไปเดอร์แมนไม่ชอบ
สไปเดอร์เกิร์ล
ฉันจะเป็นสไปเดอร์แมนไอเพลงนี้อย่าง
มันจะอ้อม เฮ้ยมันอ้อม
ไปตรงนั้น
เราอะอ้อ
โดนลุม โดนลุมอ่ะดูดิ
เออ
โคตรใจร้าย
เฮ้ยเราได้คิวหนึ่งแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
First blood.
มันลงไปเร็ว
อู้หู
มันลงไปตัวเอง
น้ำระวังนะ
ไม่ ไอเบอร์สี่มันลงไปทำอะไรก็ไม่รู้
เขาบื้อ
เบอร์สี่มาช่วยกันสิ
น้ำระวังไอ้น้ำระวัง
โอ้ยหลัง
ระวังหลัง น้ำเดสมอนแน่
ทำไมยิงไม่โดนหัวเลยอ่ะไอต้นน้ำ
อ้าว ทำไมไอ้หลัง
อ้าว
ไอ้หลัง อย่าทะเลาะกันเพื่อน
เดี๋ยวเจอกันนี้แน่
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ไปลูกลูกลูก
อ้าวแม่
ลูกทำไมลูกไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะลูก
เอาไอ้แม่
โอเคกลับมาแล้ว อีกเกมนึงน้ำไม่ขึ้นน้ำขึ้นวนเลย
อะ
ไอ้น้
อะไรนะ
ำไปขึ้นข้างบนเลย น้ำ ไอ้น้ำเหลือตั้นก็ได้ มันมีตัวอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง
First blood.
ระวังมีตัวลงมันมีตัวมา
มันไปไหนแล้ว
โอเค ตัวนึง ว่าง
มันมาแล้ว
อุ๊ย น้ำชาร์จ
แล้ว เลือด
ไททันเอาเลยไททัน
Double kill.
เหลือไททัน
โอเค
เปิดละ ปิดไม่วะ
MP40 น้ำเรามี MP40 แล้วนะ
เก็บหมดทุก
ไม่กลัวแล้วเราลุยอย่างเดียวแล้วแต่ต้องระวังด้วยเพราะไม่ได้ซื้อเกาะ
เออเหมือนกัน
ไททันอะเล็งหัวเก่งไททันต้องเล่นเอดับนะเนี่ย จริงๆ ไททันถนัดเอดับไหม ไททันถนัด โอ้
เดี๋ยว ไม่มีก่อนแล้วก็จะ
มันอยู่ตรงฐานสองตัว
ไททัน
First blood.
วางไอ้วอดักเราทำไม เราจะยิง
<laughs> ไททันหนีเลยนะ
นี่เลย
ระวังนะมีตัวอยู่ตรงนั้นอีก3ตัว
โดนลุม
น้ำต้องลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
อะไรอยู่ตรงนี้
ลงล่างลงล่างแล้วขึ้นบน ไอ้วอ
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำไอ้ไททันยิงหัวเลย
หลังยิง
Double kill.
ไอ้น้ำเดสโอ้โห
Triple kill.
เดซมอลเล่หมดทั้งตี
ตุเย่ตุเย่
Time to get some pizza and regroup.
ซื้อเกราะ
เดี๋ยว
ซื้อหมวกแล้วมันเหลือปืนอะไรก็ซื้อไป ว่า
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไป
ฮะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปบุกฝั่งศัตรูเดี๋ยวตาย
รีบเลยตอนนี้กำลังรีบเลยแหละกำลังแบบเลือดมันกำลังร้อนเลยเนี่ยแพ้รัวๆเนี่ย แล้วอันเนี้ยร่างกำลังแปลงเลยด้วยเนี่ย กำลังแปลงร่างกำลังเดือด โอเค ไม่เดือดดีที่สุด ลงไปในรูลับ
ลงไปด้วยคน
น้ำระวังมันมีตัวมา ถ้ามีตัวมาได้คือตายทั้งที่ เย่ไม่เหลือ
ตามลงตามลง คนด้าน เดี๋ยว
First blood.
จะเพิ่งออกมา
โอ้
เอสมอลเล่
โอ้โห
Double kill.
โคตรโหด
ทีหลังน่าจะซื้อปืนชาร์จเนาะ
มันก็ไม่แปลก หรอกที่เราจะไม่แพ้เพียว
Time to get some pizza and regroup.
เพราะว่า
ฝั่งมันมีตั้งแรงแดงตั้งสามคน ฝั่งเรามีแรงแดงสองคน
ฮะ
ฝั่งเรามีแรงแดงแค่สองคน
ก็แรงโกหนึ่งคน
แล้วก็แรงไดมอนด์หนึ่ง
เราไม่ค่อยได้แรง จริงๆเราเคยขึ้น diamond นะแต่เราไม่ค่อยได้เล่น rank ก็เลยไม่ได้ขึ้นละ เดี๋ยวเอาปก diamond ให้ดูเอาไหม
ไม่
เคยขึ้นหลายครั้งแล้ว
First blood.
ขอปิดไมเดอร์
ได้ ระวังนะไอ้น้ำ น้ำไม่เปิดไมค์แต่ระวังเอาไว้
ขอบคุณนะ
ระวังตัวบนลงมาล่าง
Double kill.
อย่ากระโดดอย่ากระโดดโอ้โห ระวังตัวหลัง ไอ้วอกัน โอ้โหบอกแล้วว่าระวังตัวหลัง อีกเกมหนึ่งเปล่า